สำหรับข้อที่ สิบห้า นะคะ โจทย์บอกว่า ดูนี่ ต่อ เขาบอกว่า ถ้าวางอิฐบล็อกทั้งหมด สิบห้า ชั้น จะใช้อิฐบล็อกทั้งหมดกี่ก้อน สังเกตว่าแต่ละชั้น ชั้นเลขคี่เนี่ยจะวางเป็นเลขสาม เลขคี่ก็คือเลขที่เลขสองหารไม่ลงตัว ชั้นเลขคี่คือ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ชั้นเลขคู่จะเป็นเลขเก้า ทีนี้มันมี สิบห้า ชั้น ใช่ไหม ก็วิธีนับเลย ทำยังไงใช่ไหมคะ ก็ชั้นที่ หนึ่งกับชั้นที่สองเอาเก้ากับ สามมารวมกันมันจะเป็น สิบสอง นับเป็นหนึ่งชุด ทีนี้ เรามาดูว่ามันจะจะมีกี่ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สองไม่พอเนาะ อ่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ ก็คือว่าชั้นที่ หนึ่งกับสอง ชั้นที่ติดกันรวมกันจะได้ สิบสอง ก้อนจากที่โจทย์ให้ แสดงว่า ชั้นหนึ่ง สามก้อน ชั้นที่สอง เก้าก้อน ชั้นที่สาม เก้าก้อน ชั้นที่สี่ ชั้นที่สี่เท่าไหร่คะ ไล่เลย ชั้นที่หนึ่ง สามก้อน เก้าก้อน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  ชั้นที่ เก้าจะเป็นสามก้อน เก้าก้อน สามก้อน เก้าก้อน สามก้อน เก้าก้อน แล้วก็สามก้อน ทีนี้เรามาคิดลัดกันดีกว่า ชั้นที่หนึ่งกับสองรวมกันมันจะเป็นสิบสองก้อนใช่ไหม เพราะนั้นเราพยายามจับกลุ่มเขาซะ เนี่ยกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ กลุ่มที่ห้า กลุ่มที่หก หกนะ กลุ่มที่เจ็ด ทำไมจะเป็นกลุ่มมันจะได้เร็ว เพราะนั้นได้ ทั้งหมดกี่ กี่กลุ่มคะ แน่นอนได้เจ็ดกลุ่มกลุ่มละสิบสองก้อน ก็ค่อยมารวมกับอันสุดท้ายที่ไม่มีกลุ่มเพื่อนเลยบวกอีกสาม ก็จะเร็วแล้วค่ะคำตอบก็จะเริ่มได้ละเจ็ดคูณสิบสองเป็น แปดสิบสี่บวกสามนั่นแหละค่ะ คำตอบของเราก็คือ แปดสิบเจ็ด ก้อนนั่นเอง ไม่ยากเนาะ เก่งมากค่ะ